โหระพาสวยมากเลยค่ะ ให้กินโหระพาวันละเจ็ดยอดนะคะ บำรุงหัวใจ ไต ม้าม ตับนะคะ ดีมาก บำรุงร่างกายให้แข็งแรง เนี่ยค่ะ เล็กจะมาเด็ด เด็ดยอดออก ให้แตกใหม่ เอาไปปั่นกับสับปะรดได้นะคะ ดีมาก สับปะรดกระชายแล้วก็ โหระพาค่ะ ผสมกันจะบำรุงกระดูก เนี่ยค่ะ สวยมาก อันนี้เราปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เนี่ยกินได้สบายใจ มันก็จะมีพวกแมลง มีเพลี้ย มีอะไรมากวน แต่ว่าก็แบ่งๆกันกินไป มีตั๊กแตนเนี่ยเห็น เนี่ยค่ะ มีตั๊กแตน อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ยหายากแล้วนะ เถาเอ็นอ่อน เอาไปแบบทำยาเกี่ยวกับ แก้อาการปวดต่างๆนะคะ เนี่ยถ้าดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเล็กก็จะมาเด็ดเรื่อยๆ เห็นก็คือจะเด็ดออก ให้แตกใหม่นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปชำได้เลยค่ะ ก้านเนี่ยเอาไปชำลงได้เลย เนาะ สวยมากเลยค่ะ เป็นป่าโหระพาของเรา นี่ มาเด็ดยอดไปขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยวได้นะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เยอะมาก และทางนี้เราก็มีกล้วยนะคะ มีกล้วยมีมะละกอ มะละกอคือเพาะเมล็ดเองนะท่านผู้ชมเจ็ดกุมารค่ะตรงเนี้ย พ่อบ้านเป็นคนปลูก กลัวมันตาย คือว่าเอามันป่านนี่ล่ะ เอามันป่านนี่ล่ะ ก็คือเราก็จะดูว่าต้นไหนแข็งแรงนะคะ เราก็จะรู้เนี่ย เจ็ดต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็จะมีอยู่สามต้นที่ขึ้นสูงแล้วก็ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้คือเห็นผลแน่นอนก็คือมันแข็งแรงเนาะ มีกล้วย มีแก้วพวงดวงใจ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรลิ้นฟ้า ลิ้นฟ้าที่ขมๆอะค่ะ ยาวๆ เนี่ย อันนี้กล้วย ส่วนตรงนี้เป็นพริกนะคะ พริก แม่เพิ่งมาตัด ตัดเพื่อให้มีแดดส่องเข้ามา ปกติตรงนี้คือหญ้าสวยมาก หญ้าคาค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่นานะคะ เนี่ย เคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว เราก็เด็ดเลยนะคะ เนี่ย เด็ดยอดออกเลย พริกค่ะ เพาะจากเมล็ดทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม เราแบบปลูกแบบต่อเนื่องเนาะ ไม่ต้องซื้อพันธุ์ค่ะ มีอะไรเราก็ปลูก อันนี้ก็จะเป็น กล้วยพริกพริกต้นนู้นจะสูงมาก แล้วก็ด้านหลังเป็นป่า คือช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็เราไม่แบบว่าซีเรียสเรื่องป่าเรื่องอะไรมากมาย เพราะว่าเราเก็บหญ้าไว้ทำปุ๋ย เหมือนที่เล็กลงก่อนหน้านี้เนาะ ว่าเอาหญ้านะคะ คือใส่กระสอบปุ๋ยไว้เดี๋ยวมันเน่าเป็นสีดำสวยมากเลยค่ะ เนี่ยเรากำลังดายหญ้ากันนะคะท่านผู้ชม มีทับทิมด้วยค่ะตรงนี้ ยอดทับทิมต้มแก้ปวดท้อง แก้ปวดบิดได้นะคะ ผสมกับ ใบฝรั่ง ปลูกแบบคืออินทรีย์จริงๆเลยค่ะ เราก็เอาหญ้าอะไรมาปกคลุมนะคะ ให้มันเน่าไปเป็นปุ๋ยแล้วก็กลายเป็นดิน แล้วก็สังเกตดูดินตรงนี้คือจะดำมากแล้วก็ร่วนซุยสุดๆ ก็จริงๆไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะคะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมันเป็นดินที่แบบดีมากดินร่วนผสมทรายนะคะ มันจะซุยมากเนาะเดี๋ยวเล็กจะเอาหนอนตายอยากมาปลูกนะคะ ได้มาหนึ่งหน่อหายากมาก อันนี้เป็นกล้วยค่ะ เราเพิ่งจะปลูกใหม่ นะคะ ถ่ายให้ดูมุมนี้มุมเดียวก่อนสำหรับเรื่องโหระพาและกล้วยนี่ก็ปลูกใหม่ค่ะท่านผู้ชม พาพาดูเถาเอ็นอ่อนเล็กจะเก็บไว้ตลอดนะ เนี่ย ดีมากเลย ไม่ตายนะคะ เนี่ยโหระพา เนี่ยค่ะใบเถาเอ็นอ่อนนะท่านผู้ชมนี่ เนี่ยก็จะเอาไปเข้ายาเกี่ยวกับการปวดเมื่อยต่างๆนะคะ จะดีมากเลย เก็บไว้เป็นสมุนไพรค่ะ โอเคก่อนจากนะคะ ขอเด็ดยอดอีกก่อน แบบนี้นะคะ เด็ดดอกออก เก็บไว้เอาไว้ปั่นกินค่ะ ปลูกเองสบายใจกว่า สวยมาก นี่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ